สวัสดีค่ะพบกับรายการสารพันศาสตร์นะคะรายการที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนักพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงให้กับคุณผู้ชมนะคะพร้อมกับเคล็ดลับแนะแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะวันนี้ต้องบอกได้เลยว่านักพยากรณ์ของเรานะคะเป็นสาวสวยเช่นเคยนะคะขอต้อนรับอาจารย์อิงไพ่นำทางค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณขวัญนะคะแล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
อุ้ยอาจารย์
มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยเราก็มาพูดคุยเคล็ดลับในเรื่องของการดูมือใช่ไหมคะคุณขวัญ
ค่ะ
ครั้งนี้นะคะ เราก็พูดคุยในเรื่องของเคล็ดลับเกี่ยวกับการเงินแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดบ้านกันบ้างค่ะพอพูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะ
อา ค่ะ
ห้องที่เรียกทรัพย์ที่สุดเลยก็จะเป็นห้องความเฮงค่ะ
อ๋อ ห้องความเฮงนะคะ
นั่นก็คือห้องพระนั่นเองนะคะคุณขวัญ
อ๋อห้องพระ
ใช่แล้วนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะคิดว่าการจัดห้องพระหรือการหันพระเนี่ยก็จะต้องออกไปทางทิศตะวันออก
ค่ะ อา อ๋อ
หรือว่าทิศเหนือเสมอ
ค่ะ
แต่ว่าทางของอาจารย์นะคะจะบอกได้เลยว่าทางฮวงจุ้ยเนี่ยหลักฮวงจุ้ยนะคะทิศของการหันพระเนี่ยไม่มีทิศไหนเสียหายหรือทิศที่เราจะเลือกบ้านเนี่ยไม่มีทิศไหนเสียหายเลย
อา ค่ะ พูดถึงว่าการเลือกบ้านก่อนที่จะมาจัดห้องค่ะอาจารย์ขออนุญาตสอบถามนิดหนึ่งว่าการที่เราจะซื้อบ้านอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์เกี่ยวไหมคะว่าเราจะต้องเลือกเป็นทิศเหนือทิศใต้หรือว่าทิศอะไร
อืม ไม่เกี่ยวนะคะเราจะต้องเน้นในเรื่องของคนที่หาเงินเข้าบ้านเรียกว่าอิงคนที่หาเงินเข้าบ้านเป็นหลักอย่างเช่นทางบ้านเนี่ยคุณขวัญหาเงินได้เยอะที่สุดนะคะหรือว่าเลี้ยงดูครอบครัวมากที่สุดก็จะต้องอิงวันของคุณขวัญอย่างเช่นคุณขวัญเกิดวันพุธ
อืม อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา อ๋อ หนูวันพุธกลางคืนใช่
ใช่ไหม วันพุธกลางคืนนะคะแต่ว่าทางของเราเนี่ยก็จะไม่มีวันพุธกลางคืนเนาะก็จะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็รวมไปถึง
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เราก็จะนับทักษา
ค่ะ
คุณขวัญเกิดวันพุธก็จะทักษาก็จะเป็นทิศ
อา
เหนือเฉียง
ทิศเหนือ เฉียงตกใช่ไหมคะ
ตก ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะคะทิศเหนือเฉียงตกนะคะเพราะฉะนั้นบ้านของคุณขวัญเนี่ยก็จะต้องหันไปทางทิศเหนือเฉียงตก
อา อา ทิศเหนือ
นะคะอย่างอาจารย์เกิดวันอาทิตย์
อ๋อ ค่ะ
ก็จะต้องเป็นทิศใต้
อ๋อ
คนวันอังคารเลือกบ้านที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกได้เลย
อ๋อ
อันอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเน้นทักษะของคนที่หาเงินเป็นหลัก
ค่ะ อืมหาเงินเป็นหลัก
แล้วเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ จะซื้อบ้านก็ต้องดูตัวเองก่อนว่าบ้านของเราเนี่ยเราหาเงินเป็นหลักไหมคุณพ่อคุณแม่คนไหนหาเงินเป็นหลักนะคะก็
อืม อืม ค่ะ
จะต้องเลือกบ้านที่หันหน้าไปทางทิศนั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเราได้บ้านที่หันหน้าไปทางทิศไหนทิศนั้นๆแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็จะหันห้องพระนะคะห้องพระเนี่ยหันหน้าพระออกไปทางหน้าบ้านเสมอ
อ๋อ อ๋อต้องหันออกไปทางหน้าบ้านตลอดเลยอืม
ใช่แล้วนะคะอันดับหนึ่งเลยก็คือพระจะต้องหันออกไปทางหน้าบ้านเสมอๆเลยแล้วก็อันดับต่อมานะคะการเลือกที่จะวางพระเนี่ยบางคนวางโดดๆกลางห้องเลยอันนี้จะบอกว่าไม่ได้นะคะ
ค่ะ อา ค่ะ อืมอืม
นะ ค่ะแล้วก็ ห้ามวางโดดๆกลางห้องพระเนี่ยจะต้อง
ค่ะ
พิงกำแพง
อืมค่ะ
เพื่อที่จะมีความเป็นหลักเป็นฐาน
อ๋อ
ความมั่นคงอย่างเช่นบางคนบอกว่าพิงกำแพงแล้วแต่กำแพงของเขาเนี่ย
ค่ะ
เป็นกระจก
ค่ะ
เป็นกระจกใสๆความมั่นคงความเป็นหลักฐานเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายเพราะว่ามีแสงแดดมาแผดเผา
อืม อ๋อ อ๋อมีแสงกระทบอืม
เราก็จะต้องหาผ้าม่านนะคะ
ค่ะ
มากั้นมาบังเอาไว้นะคะเพื่อที่จะให้มีความมั่นคง
อืม อืม
รวมไปถึง ใครที่กำแพงห้องพระไปตรงกับห้องน้ำ
อืม
บ้านไหนที่บอกว่ากำแพงห้องพระตรงกับห้องน้ำอันนี้ก็ไม่ดีนะคะเราก็อาจจะต้องหากำแพงอีกหนึ่งชั้นเนี่ยมาตีเป็นเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นบอร์ดก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับห้องพระเนี่ยก็จะต้องเป็นห้องพระที่โล่งโปร่งสบายนะคะเรียกเงินเรียกทองแล้วก็
อืม ค่ะ อ๋อ
ไม่จำเป็นที่จะต้องกว้างมากก็ได้นะคะแต่ขอให้โล่งโปร่งสบายเนี่ย
อืม อืม
คุณก็จะได้เงินได้ทองทรัพย์ความเฮงต่างๆเนี่ยก็จะเข้าบ้าน แล้วก็ในส่วนของพระนะคะถ้าเกิดว่ามีชำรุด
ค่ะ
แตกหักเสียหายไม่ต้องเก็บไว้
อืม อ๋อ
ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องซ่อม <laughs> ไม่ต้องซ่อมด้วยนะคะ
อ๋อไม่ต้องซ่อมด้วยนะคะ อืม
บางบ้านที่อาจารย์เคยเจอนะคะซ่อมพระ
ค่ะ
แขนหักซ่อมแขน
อืม เหมือนเสียดายเนาะเราไม่อยากทิ้ง
ใช่ก็จะบอกว่าพระนั้นนะคะเป็นของใครอย่างเช่นเป็นของคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อก็จะมีอาการที่แบบเจ็บแขน
อืม
แล้วก็เป็นเกี่ยวกับกระดูกรวมไปถึงแขนเนี่ยก็จะเสียหาย
ค่ะ อา
ไปเรื่อยๆหรือว่า
อืม
ในเรื่องของร่างกายค่ะเราก็เจ็บป่วยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม
ห้ามเก็บพระที่แตกหักเสียหายชำรุดนะคะก็ให้ไปจำเริญน้ำได้เลย
อื ม อ๋อก็คือห้ามเก็บพระที่แตกหรือว่าหักอะไรก็คือเอาไปจำเริญน้ำได้เลย
เอาไปจำเริญน้ำได้เลยนะคะแล้วก็ห้ามซ่อมแซมด้วยบางคนบอกว่าโอ้โฮพระเนี่ยซื้อ
ห้ามซ่อมด้วย ฉันได้มาขลังมากไม่อยากจะทิ้งเลยต้องซ่อมแพงด้วย
แพงแพงด้วยบางคนแบบได้มาโอ้โฮพระสมเด็จ <laughs>
แต่ว่าบางอย่างที่เป็นของใช้อย่างที่บ้านแตกงี้คนจะรีบเอาไปทิ้งเลยนะคะ
ควรค่ะเขาไม่ให้เก็บเกี่ยวกับพวกของแตกหักเสียหายเอาไว้นะคะแล้วก็
ค่ะ อา ใช่
หลายบ้านเลยที่ พื้นที่ไม่ค่อยมีนะคะไม่ได้มีห้องพระนะคะก็อาจจะทำพระเนี่ยวางไว้เหนือประตูเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมเคยเห็นหลายๆบ้านเลยนะคะที่มีหิ้งพระแล้วก็เหนือประตู
ค่ะ อืม อ๋อค่ะเคยค่ะ เป็นชานไปออกไปเหนือ่คือหมายถึงว่าเหนือประตูห้องนอนหรือว่าบ้านอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช เหนือประตู บ้านน่ะค่ะเหนือประตูห้องของเราอะค่ะหรือว่าเหนือประตูอะไรก็แล้วแต่แล้วเราเดินลอดไปลอดมานะคะพระแล้วก็เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของอำนาจเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยวางพระหรือว่าทำหิ้งพระไว้ตรงเหนือคานประตูอะค่ะเหนือประตูข้างบนน่ะค่ะแล้วเราเดินลอดไปลอดมาเนี่ยเราจะไร้ซึ่งอำนาจ
อ๋อ อาๆค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อ๋อ
ปกครองลูกน้องไม่ได้อำนาจบารมีเสื่อมหายลูกน้องไม่เชื่อฟังรวมถึงลูกของเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยเชื่อฟังด้วย
ค่ะ อืม อ๋อ
แล้วก็บ้านที่บอกว่าไม่มีพื้นที่พอบอกว่าอะไม่วางบนคานก็ได้เอาไปวางไว้ห้องนอน
ค่ะ อา
หลายบ้านเลยนะคะที่เอาพระไปวางไว้ห้องนอนนะคะก็จะบอกว่าเนี่ยอันนี้ก็เสียหายเหมือนกันเพราะว่าพระเนี่ยเป็นของสูงเวลาห้องนอนเนี่ยเรามีการเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มีการทำกิจกรรมนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราวางพระไว้ที่ห้องนอนเนี่ยกิจกรรมหรือการเปลี่ยนเสื้อผ้าของเราเนี่ยมันจะทำให้เสื่อมเสีย
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อืม อ๋อ
ทำให้เมื่อบ้านไหนอยากจะมีลูกมีบุตรนะคะมีบุตรยากมีลูกยาก
ค่ะ
รวมไปถึงลูกน้องเหมือนกันไม่เชื่อฟังนะคะ
อ๋อ ก็คือห้ามมีพระในห้องนอน
อันเนี้ย ใช่ห้ามมีพระในห้องนอนห้ามวางพระบนคานประตู
ค่ะ บนคานประตูแล้วถ้าการวางที่ถูกต้องอะค่ะอาจารย์ต้องวางใน
ก็คือ1 เลยที่เราบอกวางหันหน้าออกหน้าบ้านเสมอนะคะแล้วก็ข้างหลังพระเนี่ยจะต้องเป็นกำแพง
แนวไหน อ๋อ กำแพงทึบ
ทึบนะคะถ้ากำแพงไม่ทึบก็เอาผ้าม่าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ทึบมากั้น
กั้นไว้อ๋อ
แล้วก็โล่งโปร่งสบายนะคะ
ค่ะอา
รวมไปถึงห้ามวางใต้คาน
ใต้คานอ
ใต้คานอันนี้ก็จะทำให้อำนาจบารมีของเราเนี่ยโดนกดทับเหมือนกันเพราะพระหมายถึงในเรื่องของอำนาจบารมีผู้ใหญ่รักเมตตานะคะเราก็จะโดนกดทับเหมือนกันนะคะแล้วก็ห้ามเอาพวกน้ำเนี่ยก็คือ
ืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่างน้ำใหญ่ๆอะค่ะที่แบบมีน้ำพุ่งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไป
อ๋อ ค่ะ อ๋อ น้ำพุอืม
น้ำพุอย่างเงี้ยค่ะไปวางไว้ในห้องพระ
ค่ะ
อันนี้ก็จะไม่ดีนะคะห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กับธาตุน้ำนั่นเอง
ไม่ดี อ๋อ
เพราะว่า ถ้าวางเป็นแก้วเป็นขวดน้ำอะไรเงี้ยได้แต่ว่า
ได้อันนั้นได้ใช่ไหมคะเหมือนเราถวาย
น้ำพุใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ดี
ไม่ดีนะคะอันนี้การเงินก็จะเสียหายถ้าเราเลือกวางถูกต้องนะคะความเฮงเนี่ยดีมากๆเลยรวมไปถึงเดี๋ยวนี้คนกรุงเทพแล้วว่าหลายๆบ้านอยู่คอนโดค่ะ
อา ค่ะ อา อืม ค่ะ ค่ะ
คอนโดก็จะ ไม่ค่อยมีที่ในเรื่องของการวางพระ
ใช่ค่ะจะพื้นที่น้อยนิดหนึ่ง
ใช่นะคะแล้วก็จะบอกว่าคอนโดเนี่ยมันมีหลายๆชั้นใช่ไหมคะเวลาเราวางพระไปแล้วเนี่ยเราจะวางบนตู้เย็นหรือเราอาจจะวางทำหิ้งวางพระ
ค่ะ อา ค่ะ อืม
แล้วจุดที่เราวางเนี่ยเราไม่รู้หรอกในห้องเราอาจจะดีแล้วก็ได้เรามั่นใจว่าห้องของเราดีแล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของชั้นบนของเราขึ้นไปเนี่ยไม่รู้ว่าไปตรงกับที่เขาวางขยะหรือเปล่า
อืม อื
แล้วก็ไปตรงกับห้องน้ำของเขาหรือเปล่า
อา
ไปตรงกับจุดเสียหายชั้นบนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าการวางพระนะคะหลังที่เราพิงเนี่ยมันจะต้องมั่นคงนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
การเงินของเราก็จะมั่นคงด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาพระเข้าคอนโดนะคะแล้วไปชนกับชั้นบนที่เขามีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
อาเพราะว่าเราก็มองไม่เห็นอีกว่าข้างบนเขามีอะไรบ้างอย่างงี้อืม
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาพระเข้าคอนโดแล้วว่าจุดที่เราทำเนี่ยมันมีpartition
ค่ะ
มีการกั้นวางดีแล้วนะคะแต่ว่าชั้นบนเราไม่รู้
อา อืม
วิธีแก้นะคะก็สีแดงเลยนะคะเอาผ้าแดง
สีแดง อ๋อผ้าแดง
ไว้ข้างบนเลยใช
อ๋อกั้นปิดไว้เหมือน่ว่ากันไว้ในชั้นหนึ่งอืม
ใช่กันพลังงานเขาบอกว่า สีที่จะกันพลังงานเสียหายได้ดีที่สุดก็จะต้องเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ
สีแดงอา
แล้วก็พระไม่ควรวางอยู่ชั้นล่างของบ้านด้วย
อืมก็คือใครที่มีบ้าน2ชั้นก็คือควรนำพระขึ้นไปไว้ชั้นบน
ใช่แล้วนะคะ
อ๋อไม่ควรไว้ชั้นล่างเพราะว่าปกติอะคนส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องไว้ชั้นล่างเพราะว่าเข้ามาก็คือเป็นบ้านเลยแบบประตูอาจจะอะไรอย่างงี้
บางบ้านเนี่ยเขามี 4-5 ชั้นไงแล้วคุณพ่อคุณแม่ชอบไหว้พระใช่ไหม
อา อาๆๆค่ะ
คนอายุเยอะแล้วอาจจะชอบไหว้พระในวันว่างๆแล้วเดินไม่ค่อยได้หัวเข่าไม่ดีก็อะเอาไว้ข้างล่างก็ได้นะคะตรงเนี้ยมันจะทำให้อำนาจเกี่ยวกับอำนาจอีกแล้วเห็นไหมอำนาจแล้วก็คนในบ้านอาจไม่รักกันด้วยแล้วก็การที่มีพระหลายๆที่นะคะอย่างบางบ้านบอกอะมีชั้นล่างด้วยขอมีชั้นบนอีกนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไหว้ไม่ถนัด
อืม ค่ะ อาอืม อืม อำนาจอืม อ๋อ อาๆค่ะ ค่ะ
เดินขึ้นบ้านไม่ถนัดก็มี2จุดทำให้ลูกเนี่ยขัดแย้งกันนะคะแล้วก็อันเนี้ยที่สำคัญที่สุดเลยนะคะไม่สมควรนำของอย่างอื่นนะคะไปไว้ในห้องพระด้วยอย่างเช่นห้องพระที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าจะต้องโล่ง
อืมๆ ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ เอาจะต้องโล่งโปร่งอืม
โปร่งสบาย บางบ้านนะคะ เอาผ้าถุง
<chuckles> เอาผ้าถุง
หรือเอาที่แขวนผ้าเนี่ยไปไว้
ไปห้อยไปวางอืม
ใช่แล้วเราก็เอาของไปพาดๆๆไว้ในห้องพระ
เพราะว่าคิดว่าเฮ้ยห้องตรงนี้โล่งมุมนั้นโล่งเข้าไปเสียบสักหน่อยพระก็ส่วนพระอย่างเงี้ยเหรอคะ
อา ใช่
บางบ้านอาจจะคิดแบบนั้นอืม
เราห้ามนะคะเราห้ามบังเลยเราห้ามเอาของเนี่ยไปบังหน้าพระอย่างเช่นเราหันหน้าพระออกไปแล้วข้างหน้าพระเนี่ยอาจจะโล่งๆอย่างเช่นคุณขวัญบอก
อืม อา ค่ะ อืม อา ค่ะ
แล้วเราก็เอาของไปวางๆๆอีกอันเนี้ยการเงินของเราก็จะเสียหาย
อ๋อ ว่าเหมือนกับแบบไปวางก็บังเคะและเคะขะรกไปหมด่อืม
ใช นะคะอย่างที่บอกทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะถ้าเราทำได้การวางพระทั้งหมดนะคะ
ค่ะ อืม
เราจะเฮง
เฮง
ใช่บางคนบอกขอแบบเนี้ยฉันขอแบบเนี้ยก็ฉันอยากมีพระอะ
อืม ค่ะ
ก็จะบอกว่าก็ให้เหนื่อยให้สุดเลยค่ะเหนื่อยสุดเต็มที่แล้วนะคะแล้วค่อยปรับแก้กันก็ได้ <chuckles> เออ
อืม อืม <chuckles> ค่อยปรับแก้ไปอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นคร่าวๆแล้วกันนะคะเกี่ยวกับการวางพระเนาะ
ค่ะ อืม
ก็คือ บ้านไหนที่เคยวางชั้นล่างหรือว่าชั้นบนอะไรอย่างงี้ก็ลองปรับดูก็คือชั้นบนนี่ก็คือถ้าเป็นห้องพักคือห้ามมีอะไรมาวางแบบให้มันดูรกหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะคะ
อือฮึ ใช่ ใช่ต้องโล่งโปร่งสบาย
ต้องโล่งโปร่งสบายเหมือนท่านก็จะได้แบบสบายอะไรอย่างงี้
ห้องพักของเรานะคะจะมีบารมีเมื่อเรามีบารมีความเฮงของเราก็จะมีมากมายอย่างเช่นเวลาเราไปไหว้พระที่วัดเห็นไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
วัดก็ไม่มีของอะไรมาบัง่เลยใช่ไหมเออ
ใช โล่งๆใหญ่ๆแล้วก็ลมพัดเย็น
ใช
อื่ม
แบบนั้นเลยค่ะ
โอเคนี่ก็เรียกว่าเป็นเคล็ดลับคร่าวๆแล้วกันนะคะเกี่ยวกับการวางพระในบ้านทำยังไงให้ปังมีอำนาจมากขึ้นนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้าอาจารย์จะมาทำนายดวงใช่ไหมคะอาจารย์เกี่ยวกับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะเกี่ยวกับการเงินแล้วก็โชคลาภ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมขาติดตามรอกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ